สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจินนี่จะพาไปดู Battle Pass ใหม่และก็ agent ที่เข้ามาใหม่ของ VALORANT นะคะ ก็คือ agent ชื่อว่า KAY/O นะคะที่เป็นหุ่นยนต์ คล้ายๆกับ bot ที่เรายิงหัวกันทุกๆวันนี้ <laughs> แต่คืออัปเกรดใหม่นะคะ มีซิกแพค มีกล้าม ดูบึกบึน ดูมีพลังนะคะ แล้วเดี๋ยวจินก็จะมารีวิว skill นะคะ ว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้าง ulti ทำอะไรได้บ้างนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเราจะไปรีวิว Battle Pass ก่อนว่ามีอะไรน่ารักแล้วก็มีอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวจะขอซื้อ Battle Pass ทั้งหมดเลยนะคะ แบบคนรวยๆเขาซื้อกัน <laughs> ไป ไม่ต้องชมครับ พี่รวย <laughs> เปล่าหรอกเขาให้มาฟรี <laughs> โอ้ บัดดี้โคตรจะน่ารักเลยอ่ะ มีความคริสตัลเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็น Sheriff Sheriff สีดำ เป็นเหมือนคริสตัลอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีบัดดี้ อันนี้เป็น banner card อันนี้เป็นปืนของสกายนะทุกคน นี่จิ๊กซอว์สกาย แล้วก็การ์ดสกายเล่น snowman เอ้ย เล่น snowball <laughs> อันนี้ beach อันนี้เป็นไข่แตกนะทุกคน อันนี้อะไรก่อน <laughs> รูปปั้น โอ้ Shorty คล้ายๆกับ skill เอ้ย คล้ายๆกับ skin Prime เลยนะคะทุกคน คอนปาร์ตี้สี mint mint save card ลูกหมู
แม็กมันนี่ว่ะ คนรวยๆ แล้วก็คีย์บอร์ด W นะคะ
โอ้จัก น่ารักอ่ะ คิวจอย น้องน่ารักมาก แล้วก็บักกี้นะคะ ฟอร์ดการ์ด <laughs> ก็คือทุบเอาเงินออกมา เอาเงินออกมาซื้อของเร็ว สเปโซวา บลูด็อก สเปคิวจอย โอ้ยน่ารัก อันนี้คือน่ารักมากเลยนะ เป็ด เวนเดลค่ะอุ้ยเวนเดล ถือว่าใน Battle Pass นี้คือดีอยู่อ่ะ ดีแบบใช้ได้เยอะเลยอ่ะ แพนกวิน แล้วก็เป็นการ์ดของ KAY/O นะคะ เฟรนซี่ อุ้ยสวย อันนี้เป็นกล่อง กล่องมีหิมะก็ <laughs> ปลาทอง <laughs> เอออยากได้อันนี้ โอ้ยดูน้องสิทุกคน น้องกำลังอยู่ในถุง น่าสงสารมาก แล้วก็มี Guardian ของ แอสตา อุ้ยอันนี้อ่ะอยากกินอ่ะ <laughs> อันนี้อะไรอะโรตี เชด มาเชล
แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเขตก่อสร้างอะไรสักอย่าง อันนี้ Crush or Kick อันนี้หนัก อันนี้แบกไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เลเวล 45 นี่เป็น op นะคะ Operator โอ้ เลิศหรู แซลมอน แล้วก็ อันนี้เป็นแบบเหมือนรูปในโบสถ์ยังไงก็ไม่รู้ ไฮไลท์ของเรานะคะก็คือมีดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ต่อจากนี้นะคะก็จะไปใส่ skin ให้ดูนะคะว่าถือยังไงมันเปลี่ยนสีได้ไหมหรือมันเป็นยังไงกัน เดี๋ยวขอลองใส่ op ก่อน เปลี่ยนสีไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็มีแฟนซี่อันใหม่ อันไหน โอ้ สวยสวย มี shorty มีดาบ มีนู่น มีนี่ อันนี้มีไหมนะ Skye เฮ้ย อันนี้เปลี่ยน อ๋อ อันนี้คือมีหลายลายนะคะ จิ๊กซอว์ มี Skye มีคิวจอย มีแอสตาแล้วก็โยรุนะคะ โอ้ย สวยสวย อย่าแปลว่าอันอื่นก็เปลี่ยนได้ดิ Guardian ใช่ไหม โอ้ทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบลายเดียวกันแต่ละปืนนะ แต่คือมันสามารถเปลี่ยนได้ทุกปืนเลยค่ะ เดี๋ยวปืนนี้เราจะใส่สกายละกัน ไปลองตัวละครแล้วก็ไปลอง skin กันดีกว่า ต่อไปนะคะจะรีวิว agent ใหม่นะว่า skill ใช้ทำอะไรได้บ้าง เราจะเข้าห้องฝึกซ้อมไปใช้ skill ให้ดูนะคะ ว่า damage ยังไง แฟดขนาดไหน หรือว่า skill ใบอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไง อุ๊ย แอบไปดูมาแล้วนิดนึง <laughs> แอบไปศึกษานิดนึงนะคะว่ามันใช้ยังไงแล้วก็มันนานขนาดไหนนะคะ แต่คือก็ไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น เพราะว่าเล่นคนเดียวเหงาเหงา ไม่มีใครมา test ด้วยเลย นี่นะคะ skill แรกนะคะ skill C จะเป็น grenade นะคะ มี damage ประมาณ 4 ครั้ง สามารถปาไปตรงๆก็ได้หรือว่าปาแบบหยอดๆก็ได้ นี่ 1 2 3 4แอะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น skill flash นะคะ skill Q เหมือนกันเลยปาตรงๆก็ได้หรือว่าปาหยอดก็ได้ยี่เดี๋ยวจะลองโดนแฟดแบบเต็มๆตา แฟด3 วิได้นะ แต่ถ้าหลบแฟด ก็จะจางๆ เวลาแฟดแตกนะคะ ก็จะมีแบบไฟน้อยๆโผล่ขึ้นมาว่าเฮ้ยแฟดจะแตกแล้วดูนะ เห็นไหมทุกคน ก็สามารถหลบแฟดได้ทัน แล้วก็มีแบบแฟดหยอดอะ โอ้โหขาว ขาวจ้าซะเหลือเกิน แล้ว skill E นะคะ เป็น skill คล้ายๆกับใบ skill แล้วกัน พูดง่ายๆ ฮึบ ก็จะมี area แล้วก็ skill ใบนะคะ ติดสถานะใบ ประมาณ 7 วิ 8 วิ ถ้าจินนับนะ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 วิ <laughs> เป็นเวลาในหัว แล้วก็ skill ulti อันนี้จะอธิบายตามที่จินเข้าใจนะคะ ทุกคนก็คือในระหว่างที่เรากด skill ulti skill X เราจะมีติดสถานะเป็นเหมือน Stim Beacon ของ Brim ก็คือเราสามารถยิงปืนเร็วขึ้น reload เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ศัตรูก็จะติดสถานะใบ้เหมือนกัน ระหว่างที่เราแบบเราเดินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวง area แล้วทีเด็ดของ skill นี้นะคะ ก็คือถ้าเราตาย เราก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกล้อง Cypher อะนอนอยู่ตรงพื้น แล้วเราก็สามารถให้เพื่อนมาชุบเราได้ภายใน 15 วิ แต่อันเนี้ยจินลองไม่ได้ เพราะว่าจินอะ test อยู่คนเดียว อุ้ย มีสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> อุ้ยทำเป็นเล่น โอ้ Battle Pass ต้องจัดแล้วล่ะ รอบนี้ ห้ามพลาด อ่ะ เดี๋ยวลองกด skill ใหม่ให้ดูนะคะ ulti เดี๋ยวเราจะซื้อปืน แล้วก็ยิงให้ดูว่ามันแบบรุนแรงขนาดไหน นี่เวลายิงธรรมดานะคะ อันนี้เวลากด ulti นี่คือ Brimstone เคลื่อนที่ เห็นไหมว่ามันจะมีแบบเวลาใบ้อยู่ตลอดเวลา ตึม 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 นั่นแหละทุกคน ถือว่าเป็นคล้ายๆ Duelist เลยก็ได้ นี่คือสามารถแบบแฟดเปิดเอง ใบเอง ระเบิดเองอะไรอย่างเงี้ย นี่แฟดปุ๊บ เปิด ปั๊บ เช็คมุมนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ดู skin ปืนนะคะ ว่าเวลาถือมันจะสวยมากขนาดไหนเนาะ ขอตัวแป๊บหนึ่ง เอาละค่ะทุกคนตอนนี้จินน่ะจะมาดู การเลือก agent ใช่ไหมว่าอลังการขนาดไหน โอ้โห ไอรอนแมนปะเนี่ย อือหือ อือหือ คือเขาทำมาอลังการกันไปปะวะ เช ดูถือลูกซอง <laughs> เท่จ้าดโอ้ยเวลายืนเฉยมันก็จะแบบกระดุกกระดิกกึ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 กเหมือนหุ่นยนต์เลยนะ เอ้าก็หุ่นยนต์นี่หว่า <laughs> KO อันนี้คือเราจะเข้าไปดูอันนี้นะคะว่าระเบิดกี่บาท แฟตกี่บาท ulti มีกี่อันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่า skin ปืนอ่ะสวยขนาดไหน มา ดูกัน อ๋อ ระเบิดนะคะ มีลูกเดียวนะ 200 บาท แล้วก็มีแฟลช2ลูก 250 บาท แล้วก็ ulti นะคะ ต้องเก็บ 7 อัน ขอปิดเฟสก่อนนะคะ จะดูว่า skill E นี่มัน recharge ไหม ก็ต้อง recharge ให้ปะ40 วินะคะทุกคน แล้วก็ จินคิดว่านะ ไอ้ skill ใบเนี่ย จินฝั่งตรงข้ามน่าจะสามารถ ไอ้นี่ได้ ทำลายได้ ดูนะ เห็นไหม เวลาที่ มันปักที่พื้นอะหรือว่าปักตรงไหนสักที่หนึ่ง มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นช่วงเวลาแบบว่าเหมือน recon ของโซว่า นิดนึงทำให้เราแบบทำลายได้แต่นี้ยังไม่ชัวร์นะคะว่าทำลายได้หรือเปล่า เพราะว่าเล่นคนเดียว เศร้ามาก เดี๋ยวเรามาดู skin ปืนกันนะคะ ต้องลืมใส่เวนเดลมา อ๋อ ทุกคน อุ้ย คลาสสิก <laughs> คล้ายๆกับ มันก็สวยอยู่นะทำไปเล่น มันดูแบบดูหรูดูหรู แล้วก็มีดนะคะ มีด เอ้ย ทำเป็นเล่นไป สวยนะครับ น้องๆ อันนี้ลายแบบสกาย ทำดูดี เอ้ย อันนี้สวยอ่ะ ชอบ มาเชล คล้ายๆพาม แฟนซี่ อุ้ย อันนี้ก็สวย ชอบอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้อ่ะ มันดูแบบ ดูรวย ดูหรู ฮารุฮารา บลูด็อก อุ้ย มันเงาอยู่นะ มันไม่ได้เป็นแบบ skill มันไม่ได้แบบ skin ธรรมดา ก็มีจัก โอ้ยโยรู้ พ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อ หรือว่าหล่อแต่รูป เฮ้ย สวยสวย มีอะไรอีกนะทุกคน แล้วนี่เราไม่ได้เปลี่ยนรูปเหรอเนี่ย คร่าวๆนะคะ ก็ ถือว่าคุ้มคุ้มอีกแล้ว ต้องซื้อ Battle Pass นี้ต้องซื้อ แล้วก็ตัวละครใหม่ต้องโดนค่ะ เพราะว่า skill ใบ้ กว้างมาก แล้วก็ประมาณ 8 วิได้ แล้วก็ระบุได้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงแถวๆไหน สมมุติว่าเราอ่ะปาเข้าแถวๆยูฮอใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะแจ้งเตือนนะคะว่าตรงเนี้ยมีคนโดนใบ้ แล้วก็จะรู้เลยว่าตรงเนี้ยมีคนแน่นอน แล้วก็ระเบิด damage รุนแรงอยู่ 4 รอบ ก็คือตรงนั้นนะเคลียร์แน่นอน หรือว่าเอาไว้แบบปาระเบิดเหมือนบิมใช่ไหมปาตอนแบบ เขาเรียกว่าพอ plant เสร็จมีคนมาแก้ ปุ๊บ ตาย ชัวร์ แล้วก็ skill flash flash เข้าตัวเองได้ ยิงเองได้ นี่แฟดป๊อปเปี้ยง แล้วก็ไปเลย คือเดินแบบเดินอาจจะเดิน จินไม่รู้ว่าต้องแฟดยังไงนะ แต่แบบ เหมือนในเคาน์เตอร์อะแฟดสูง แล้วก็เดิน คิดถึงเคาน์เตอร์เลย แต่ไม่ไม่ไม่วาโลดีที่สุดค่ะ แบบ back site โอ้โหแสบตา ก็ รอตัวละครใหม่เข้านะคะ ประมาณน่าจะวันที่ 12 ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ ก็อยากให้มีประโยชน์ไม่ว่าไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย